สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ช่วงบ่ายวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแผนกต้อนรับชานมหมีขาวนะครับไปไปบ้านไปบ้าน นะครับผ้าเดินทางนะครับ มื้อนี้มาบ้านมาดาม นะครับมาดามบอกว่าเพื่อนมาดามให้มาแล้ว นะครับเลขเด่นเพิ่นถือว่าเดินดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับมาหามาดามตองวดนะครับผมพามาฟังความฝันมาดามแล้วนะครับความฝันเข้าสองงวด นะครับเจ็ดเก้าตรงๆหลักกะศูนย์ศูนย์ นะครับมาดามให้ตรงงวดแล้วนะครับมื้อนี้นะครับมาดามว่าเพื่อนมาดามให้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคนไปใส่ละ สะออนดอกบักม่วงนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ รั้วก็เป็นสีม่วงท่านผู้ชมมาดามอันนี้ซิ่งซากับสีม่วงบ้านกับสีม่วง นะครับ บริเวณบ้านมาดามนะครับผม ไปนะครับจะพายางสงสัยเพิ่นอยู่หลังบ้านบ่ นะครับ อ่า อยู่หลังบ้านหรืออยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านบ่เอ้า <coughs> นึกว่านึกว่าอยู่บ่อป่าหลังบ้าน
หลานพากันเมื่อว่างัน
เมียแล้ว
มาซีเบ็ด
อ๋อ
ได้สองตัว
อ่า อ่ะท่านผู้ชมนึกว่ามาดามอยู่หลังบ้านเยอะคือบ่เห็นคนสนดอกอ่า
เอาสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะแม่หมูบ่าวเท่าสวัสดีค่ะ
อ่า โอ้คือเขียวเทละมื้อนี่
อ๋อ
สีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวอ่า
นอนเนาะก็อันนี้นี่บ่าวเท่าตาตูมตาบวมนี่นี่
อ่านอนพักผ่อน
นอนพักผ่อนตัวเมื่อคืนนี่หมู่มาเล่นน้ำ
บ่
ก็กินเก๊กห้วยไป
อ่า
หลายเติบอยู่
อืม อืม
บ้านนี้ยังก่อน
หมูมาหมูมาเล่นน้ำ
ทางบ้านขาวทางบ้านนี้ยังนี่แหละ
เขาจะมาเล่นน้ำบ่
เออมาเล่นน้ำหมู่ของหมู่อยู่ในบ้านนะก็เลยมาเล่นน้ำ
เมื่อคืนนี่ อืม
เลยว่ากิน
ฝันฝันย้ำอีกนะบ่
บ่ว่าท่านฝัน
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่ง
ใกล้มือพุ่นละ
เนี่ยเพื่อนมาดามนะครับที่เพื่อนให้งวดที่ผ่านมามาแต่เจ็ดมาหลักร้อยเนาะ
จ้า
อ่าศูนย์เจ็ดเพื่อนให้เพื่อนเน้นศูนย์เจ็ดนะครับโค้งสุดท้าย นะครับจับคู่พระเขานะครับออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับความฝันมาดามกะศูนย์ศูนย์นี่ครับท่านผู้ชม อ่า มาดามกะความฝันฝันให้แล้ว
ฝันจ้ะฝันนั่นนั่นละ
อ่า
อ่าก็รอเบิ่งตัวมือ
อืม
สุดท้ายพุ่นละสิฝันอีกบ่
อืม อืม
รอเบิ่งอีก
อ่า
ฝันมื้อนั่นละมื้อเดียว
เอฟ ซี ก็ย้ำว่าอายุมาดามเด้อ เอฟ ซีว่า
เอออายุน่ะสี่สิบแปด
สี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้า
สี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเดือนใด
เดือนหน้าจังสิสี่สิบเก้าเดือนมีนาจ้ะ
เดือนเดือนมีนาอ่าเดือนมีนากับสี่สิบเก้า
จ้ะ
อ่าเกิดพศหยัง
หนึ่งเก้าสองห้าหนึ่งเก้า
มาดามเกิดพศสองห้าหนึ่งเก้าบ้านเลขที่เท่าไหร่มาดาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
จ้ะ
เออเอาท่านผู้ชมมาดามเพิ่นฝันมาถูกอ่าถูกยิงสองนัด
ถูกยิงสองนัด
อ่า
จ้ะ
อ่าแล้วก็ม้อย
แล้วก็ม้อยไปเลย
เสียชีวิตบ่
ตายเลย
ตายเลยเออ
เออ
มาดามฝันมาถูกยิงสองนัดท่านผู้ชม เอฟ ซี กับว่าอยู่ที่แปดหนึ่งบ้านเท่ากับกันไว้อยู่
อ่า
นี่
แปดหนึ่งแปดสองอะไรอ่ะ
บ้าวเท่าตีไส้นี่นะครับ มาดามเกิดไอ้พศสองห้าอ่าเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้น้ำท่านผู้ชมนะครับ
สองห้าหนึ่งเก้า
เอฟ ซี ถามมา
ว่า
นะครับมาดามเกิดพศ
สองห้า
อ่าอาจจะไปนะมาดามเดี๋ยวพศ
สองห้าหนึ่งเก้า
อ่า สองห้าหนึ่งเก้าอ่าหาผู้ใดมักสองหามักหนึ่งเก้านะมาดามเนาะ
หนึ่งเก้าจ้ะ จ้ะ
อ่ามาดามอายุสี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้าท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็เลยว่ามาฝันมาดามว่ามาดามเสียชีวิตนะครับถึงยิ่งเสียชีวิตกะศูนย์สี่เก้า
สี่สิบแปด จ้ะ อืม
นะครับบ่าวเฒ่าตัดให้ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่เก้า
จ้ะ
นะครับมาดามมักแปดหนึ่ง
จ้ะมาแปด
เออบ่าวเฒ่าว่าปืน
อืม
ความฝันแปลความฝันได้แปดหนึ่ง
จ้ะ แม่นเปิดเปิดทำนายฝันกะมันมีแปดหนึ่งแปดศูนย์อืม
หนังสือแปลความฝัน ทำนายฝัน อ่า อืม
นั่นล่ะ
เอาอันนี้ผู้ใดหาผู้ใดมักพ่อสอมาดามสองหาหรือหนึ่งเก้า เอฟ ซี ถามของมาหลายเออได้คอมเมนต์กระถามมาดามเกิดพ่อสอใด
ว่า พ่อสอนแม่เด้ อ่าสองห้าหนึ่งเก้าอายุสี่สิบแปด
สอง อ่า
ย่างสี่สิบเก้า
อ่า
จ้ะ
เพื่อนมาดามให้มาแล้วเอามาดามมานี่อันนี้มานี่อ่า
อันนี้ให้มาแล้วจ้ะนี่เด้ นี่เด้
ให้มาแล้ว
สี่คู่
มาดามจนเนี่ย
เด่นสามรองสี่
เด่นสามรองสี่เพื่อนมาดาม
จ้า
เน้นที่สามเลยป่ะครับผม
จ้าเน้นสามมาสั่น
สามเก้าสามศูนย์
จ้าสี่เก้าสี่สาม
สี่เก้าสี่สาม
จ้า
อ่าเดี๋ยวเบาเถาจังจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมอืม
ปากกามันตัวน้อย
มาดามจดให้มาแล้วจะมาว่าจะโทรมาถามมาดามพอดีมาดามด้วยว่าส่งอ่าไปหาส่งขอความไปหาว่ามาดาเด้ออืมให้มาแล้วเป็นเด่นสามติ
จ้า จ้า มื้อเช้านี่ล่ะ
อืมเอ้า
โทรไปเรียนนำมื้อเช้านี่
บอก
เออ
อืม
ก็เลยได้
เพิ่นเน้นคู่ใดล่ะสี่คู่นี่
เน้นอ่าสี่เก้ากับสามเก้า
อ่า เน้นสี่เก้ากับสามเก้า
จ้า
อ่า
สี่เก้าสามเก้า
เดี๋ยวบ่าวเถาจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้
สองคู่เน้นสองคู่สามเก้ากับสี่เก้าจ้า
เน้นสามเก้ากับสี่เก้า อืมหลักสามมีสามเก้าสามศูนย์หลักสี่มีสี่เก้าสี่สาม
จ้า
เด่นสามกับสี่เพื่อนมาดามงวดนี้
จ้ามือใกล้ๆมือพุ่นละอีกคู่หนึ่ง
อ่ะ งวดนี้ได้ระบอลลอตเตอรี่หรือท่านได้มัก
บ่ทันได้อยู่
ท่านได้ได้
อืมบ่ทันได้
ถ้ามักมักตัวใดงวด
อันนั้นแล้วแปดหนึ่งอันแล้วก็ยังว่ากับอายุเจ้าของอ่ะล่ะสี่แปดว่าสิซื้อสี่แปดนำอยู่
อืม เอาแต่บ่มักสี่เก้ามักสี่แปด
ก็สิซื้อไว้อยู่
อืม
อย่างละใบ
เออแต่มักมักคือแปดหนึ่ง
มักแปดหนึ่ง
ลอตเตอรี่จะหาแปดหนึ่ง
จ้า แม่นสิหาแปดหนึ่งกับสี่แปดนี่ล่ะ
อืม อืม
อืมแต่ว่าสี่เก้าก็สิเอาไว้อยู่
ตาเบาเท่าได้ศูนย์สี่เก้านี่เลยไปหาคู่บาเมื่อวานนี่เพิ่นเพิ่นหยิบเพิ่นหยิบไปให้
บ่ อืม บ่
เออ
อืม
เพิ่นว่าเอาเบาเท่าอ่าลอตเตอรี่คอยเอาไว้ให้เจ้าเด้อสั่นศูนย์สี่เก้า
บ่
เออ
โอ้
หาเป็นเจ้าบุญหาเจ้าได้โชคได้มานะสั่นเพิ่นว่า
เนาะเออ
สาธุเด้อปู่เด้อทางหาได้รางวัลใหญ่จะไปซอยเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นท่านผู้ชมอืมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะเพื่อนมาดามนะเพราะว่าเอฟ
แม่น จ้า
ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นกะตัวน้อยเพิ่นเหลียวบ่เห็น
อืม
อืมบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ
จ้า
นะครับเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ
จ้า
นะ
ใกล้ๆมื้อยังสิมาอีกคู่หนึ่ง
มีเขามีหลุดแต่ว่าต้นปีนี่มาตะเล็กเด่นเนาะมาดามเนาะ
อืมแม่นบ่เข้า
ช่วงปลายปีของเพิ่นเขาดี
บ่เข้าสองสามงวดแล้วเด้เนาะ
เขาตะเล็กฝันมาดาม
อืม
มาตะเล็กฝันมาดาม
ได้สองงวด
อ่า เจ็ดเก้าตรงๆ กับศูนย์ศูนย์โอ้งวดเมื่อกี้นี่
ศูนย์ศูนย์รับบ่ได้ศูนย์ศูนย์
ถ้าฝันว่าบ่าวเฒ่าเงินไม่เจ็ดร้อยนี่สามตัวตรงเลยเนาะ
เออ แล้ว
อ่าโอ้ยฝันว่าบ่าวเฒ่าเงินไม่ห้าร้อยว่าสั่น แต่ว่าก็มาศูนย์ศูนย์เอาอีกยังล่ะ
ออกศูนย์ศูนย์นี่รับบ่ได้
มากัดยังล่ะนี่ฮะ
แผนก
แผนกกัด
กัดแผนกแทะ
อ่า
คักได้แล้ว
ลูกไอ้มาดามสองตัว
บ่อยากพากเลย
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับผม
จ้าเอาเท่า
เห็นมาดามไอ้เนี่ยส่งขอความไปว่ามาเด้อได้มาแล้ว
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะได้มาว่าหันล่ะก็เลยโทรหาเจ้า
อืม อืม
อืมเลยส่งให้เจ้า
เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนตัวนี้ให้แล้วเพื่อนมาดามนะครับผม เด่นสามรองสี่ นะครับ
จ้า
เป็นชุดบนล่างได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย
ใกล้ๆมือมาอีกชุดหนึ่ง อ่า
นะครับ
มาอีกคู่หนึ่ง
เอานะครับผมเน้นที่สาม นะครับ
จ้าเน้นสาม
หลักสาม สามเก้า สามศูนย์หลักสี่ สี่เก้า สี่สามมันมามาดาม
นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นให้เน้นสองคู่นี่แหละ
ได้ให้เน้นสองคู่นี่
จ้า
สามเก้ากับสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้า
ท่านผู้ชมมานี่เพื่อนมาดามให้มา
เอามันตรงกับเลขกัน
เลขฟันเนาะสี่เก้า
ที่เบาเท่าอันนะเนาะ
อันใด
เอ้า
เออ
อันนี้ก็ตรงกับสี่เก้าเลขมาดามนี่ล่ะ
เออ
ก็จังว่าอยู่
ตรงกับเลขมาดามพอดีเลย
อ่า
เออจังว่าอยู่
สี่เก้านี่ท่านผู้ชม เมื่อนี้บ่าวเถามาลงเพราะไอ เอฟ ซี ถามว่ามาดามเกิดพศอย่างพศสองห้าหนึ่งเก้า
อืม
ท่านผู้ชม
จ้ะ
แต่ผู้ใดมักสี่แปดกับสี่แปดเด้อเพราะว่ามาดามสี่แปดอย่างสี่เก้า
อืม แม่นอายุสี่สิบแปด
แต่บ่าวเถาว่าเดือนหน้ากับสี่เก้าแล้วก็ได้ตีอายุเพิ่นเป็นสี่เก้าศูนย์สี่เก้า
ย่างสี่สิบเก้า อืม
อ่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมอืม
ศูนย์มื้อน่ะเนาะเสียชีวิตเด้ศูนย์เด้
อ่า เสียชีวิตมีศูนย์เด้
แม่นอยู่อาจจะเป็นก็ได้
อืม สามศูนย์ให้เจ้ากับงามเด้มาดาม
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าให้เด่นสามหั่นล่ะ
อืมอืม
บ่แน่ดอก
อืม
หามันพลิกล็อกเนาะเด่นสามหามัน
อืม อืม
ออกสี่
อืม
อ่า บ่แน่เด้บ่นอนบ่แน่บ่นอนเด้
อืม อืม อ่า
อืม พุ่นล่ะใกล้ๆมื้อจั่งสิได้อีกคู่หนึ่ง
ล่มมาเมื่อคืนนี่ล่มมาอยู่เนี่ย
ลมแรงเนี่ยต้นมะม่วงข่อยว่ามัน สิหักคือกันเด้น่ะลมแรงคัก
อืม ลมแห้ง
อืม
อืม
ใบไม้ก็ปลิวไปกองกันอยู่พุ่น
อืม
หม้องเก่าพุ่นล่ะ
อืม
แดดอยู่มันไคแหน่มีแดดแหน่
กินข้าวเที่ยงกันหรอบ่
บ่ทันละอยาก
ท่านอยาก
ทันละหิว
ถ้ากินแต่ไอ้
กินหว่างสิบโมงนี่แหมกินข้าวแหม
เมื่อวานกับย่างปลาเมื่อวานนะ
เออมื้อเช้านี่ซุปบักเขือกับต้มไข่
อ่า
อืม
อืม
อาหารเมนูพิเศษ
อ่านเมนู
<laughs> ซุปบักเขือ
เอาซุปเปอร์เขือกับแซ่บดีเด้อืม
กับต้มไข่เออ กับต้มไข่
แมนกินแต่หมูกินแต่เนื้อแรงเทียกับเบื่อเด้ท่านผู้ชมเบื่อ
เออแม่นอยู่อ่า
เออ
วานหมู่มาก็เลยไปซื้อคอหมูย่างมาย่าง
มาย่างบ่เออกินกับเก๊กฮวย
อืม กับอัน กับเก็บหวย
เออ
ก็เลย
เออ
ก็เลยปวดหัวอยู่หน่อยนึง
บ้านมาดามเพิ่นดีครับมันอยู่โล่งเนาะมันอยู่ทงเนาะ
เออ อืม
มันโล่งบรรยากาศดีเป็นแต่ปิกนิกดีบ้านมาดามนะ
เงียบ หมดแล้วเอ้ย
เออ
ปิกนิกดีเด้อดอกเด้
<laughs> บ่เป็นแต่นั่งดีนะเป็นแต่นั่งมันมันโล่ง
อืม ข้างหลังลมน่ะเด้เห็นบ่เฒ่าอยู่นี่
อืม อืม
หนาวพุ่นพี่บุญเพิ่นไป
หลานมาหลาน
นอนอยู่ หลานมาสิบเอ็ดไปแล้ว
บ่ได้บ่
มันมาแต่เช้าเพราะว่าอั่น
มันมันหมดระบบปลาได้ยังไง
บ่แม่นข้อยเอาอาหารเทลงแม่นบ่มื้อเช้านี่มันก็อิ่มเนาะ
เออมันอิ่มอืม อืม
ก็ช่วงแลงพู้นแหละจั่งสิหิวบัดนี้
เออ
อืมเพิ่นมาแต่เช้าเด้
อ่า
ก็ได้สองตัวพู้นตั่ว
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกรอบได้ท่านผู้ชมได้เพื่อนมาดามให้มาแล้วนะครับเพื่อนมาดามเลขเด่นเพื่อนเดินดีช่วงปลายปีนี้เพื่อนจับคู่เขาดีอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงต้นปีนี้ มาแต่เลขเด่น
แม่นจ้ะ
นะครับจับคู่บอกบอกเขา
อืม
อ่างวดเขาเฮาก็ว่าเขาเขาแต่ความฝันมาดามเขาสองงวดติดเจ็ดเก้ากับศูนย์ศูนย์
อืม
เพื่อนมาดามนี่มาแต่เลขเด่นนะครับเอางวดนี้นะเพื่อนเด่นให้มา
จ้ะ
เด่นสามรองสี่
สามเก้าจ้ะ
เน้นที่สามเก้า
เด่นสาม จ้ะ
นะครับหลักสาม สามเก้า สามศูนย์หลักสี่ สี่เก้า สี่สามเพิ่นเน้นมาให้เพิ่นเพิ่นสร้างว่าเน้นสามเก้ากับสี่เก้า
จ้ะ
ท่านผู้ชมแล้วก็ความฝันมาดามอย่าลืมเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ความฝันมาดามนี่เบาเถาว่าฝันแม่นนี่แหละชุดนี่ศูนย์สี่เก้านี่
บ่ อืมลองเบิ่งตัวเนาะ
อ่าในนี่หาลอตเตอรี่ไว้แต่ว่ามาดามเพิ่นเพิ่นจะหาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่คือแปดหนึ่ง
อืม
เพิ่นมักแปดหนึ่งมาดาม
แต่ว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็สิเอาไว้อยู่ดอก
แปดสองนี่คือว่าปืนนะท่านผู้ชมเด้อ อ่าเพิ่นตีความปืน
ปืนสองยิงสองนัด
ยิงสองนัดก็เลยแปดสองอ่าเอาขอบคุณมาดามท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ให้โชคให้หมาน
ขอบคุณค่ะแม่หมู
ะ
ขอบคุณ เอฟ ซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับสวัสดีครับ
เปล่าเฒ่า